นอนบนต้น อีรุ่งเลยยังยอมเมียเลย ทีนี้ลูกพาไปตั้งดักไป มันซักรัวรถเย็นเลย ชาติเปรต เขียนว่าพรือ เครื่องจักรกำลังทำงานข้างหน้า ก็ไอ้ลูกกูแล้วกับพี่ ว้า ในประเทศนี้ไม่มีใครแล้วนะ แต่ว่าบ้าเหลือลูกกูเหรอ ลูกมึง รุ่นเดียวเลยกับลูกกู อร่อยตายลูกไอ้ทองนั้น มาสมพันธุ์กันมาถึงถามกู ไสอะนะโตเห็นหมาตัวผู้ตีนไปตั้งบนหลังตัวเมีย มึงว่าพรือ กูว่าตัวผู้มันเจ็บตีนลูก มันย่างดินไม่ได้ <laughs> ว่าเวลาไปไหนต้องให้ตัวเมียช่วยทุกตีนให้ ทีนี้ลูกไอ้ทอง ว่าชาติเปรตตัวผู้นี่ละคุณ ขนาดเพื่อนช่วยทุกตีนให้เลยยังลักแทงทางหลังเลยว่ะ เอาแกก็เบลอ อันมาถามกูว่าลุงทอง หมอฟันผู้ใหญ่กับหมอฟันเด็กนี่พันพรือ พวกทันตแพทย์นั่น กูก็ไม่เข้าใจมันว่าแตกต่างตรงไหน หมอฟันผู้ใหญ่กับหมอฟันเด็ก ไอ้พวกทันตแพทย์ แต่กูไม่รู้เลยว่าหมอฟันผู้ใหญ่มันก็อยากขืนใจ แต่ถ้าหมอฟันเด็กกันอนาจารเลย ได้ข่มขืนเด็ก ชำเรา คนเรื่องกัน กูไม่เข้าใจละ ไม่เข้าใจเลยเบลอโย กูใช้พาหม้อหุงข้าวไปถึงอู่ข้าวมึงถามเลย อู่ข้าวหม้อกว่าหน่วยเนียนแจ๊กๆ เลย จอยจัดจอเนี่ยหม้อตาพี่อันกูไม่ใช้เนี่ย พอว่าสั้นใส่เอาน้ำใส่พอกดไฟถูดังโป้ง ไม่กดว่าไม่ถูเปลือกน้อยๆ อย่างคว่ำอยู่บนโต๊ะเนี่ยกลัวเลย จอยมันอู้ออกกับเปลือกนอกแกมเหลือ กูยอมรับจริงว่าเบลอตั้งตาย มึงถามเลย อันมาเที่ยวเดินอยู่ในสวน เดินในสวน พอเดินเดินปั๊บไปถึงพบต้นไทร ไซเห็นต้นไทรวะ เห็นเมาวะ กินอะไรเข้าไปเห็นท้องเสีย มันรู้พรือว่าต้นไทรท้องเสีย ไม่รู้ท้องเสียไหม แต่กูเห็นรากกองลุย อ้าว ราก อ๋อ จริงบ่นี่ กูตกใจกว่าว่าเล่นไปห้องน้ำแกน้อย มาแกสวนนี้ สวนศรีเมือง พอไปถึงห้องน้ำจับจอกเหล่ากู ไซตกใจเสือ ไปตกใจเสือแกหน้าห้องน้ำ เสือมุงอีเกิดอยู่เลยนะวะ กูเล่นแล้ว ไอ้จ่าจริง ออกกับกูไม่ใช่โต้กัน ไอ้โต้ ไม่โต้กันเลย นี่มึงถามเลย แต่คำว่าไอ้โต้ แต่ว่าไอ้ตกใจกันกับกูไม่ปึ๊ด ขัดกันประจำ ถ้าบอกกูชอบของขาว มันชอบของดำ กูชอบเพลงลูกทุ่ง มันชอบสตริง ถ้ากูชอบของขาว มันชอบของดำ แล้วของดำนี่กันชอบ กูถามเลย กูชอบของใหม่ มันชอบของเก่า กูถามเลยที่ว่าของดำของไรแต่มึงไม่ชอบ ฮะ กูไม่ชอบนี่ มึงได้เมีย มึงหาคนดำ มึงถ้าได้เมีย กูหาคน